ลองชิมข้าวพะแนงสันคอเนื้อออสเตรเลียจากเซเว่นครั้งแรกนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงมาดูกันนะ อันนี้ 69 นะ เดี๋ยวให้ดูนะคะแพ็กเกจมาเป็นกล่องสวยงามแบบนี้เลยนะคะ บอกว่าพลังงานอยู่ที่ 580 กิโลแคลอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะ ชิมเลยนะคะ ทางร้านก็เวฟมาให้แล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้อุปกรณ์ของทางร้านนะคะ เพราะว่า เมนูเฝ้าออฟฟิศมื้อเที่ยง โอ้ยน่ากินมากๆ โอ้ หอมมาก น่ากินมากๆเลยนะคะ ดูมีความเข้มข้นเลย เนี่ย โอ้ แล้วก็ข้าวหอมมะลินะ ลองชิมกันเลย โอ้ ข้นๆแบบนี้เลยอะ อร่อยมากค่ะ เป็นข้าวพะแนงเนื้อที่อร่อยเข้มข้นมากนะคะ รสชาติทำถึงเลยนะคะ มีความอร่อยกลมกล่อม เค็มหวานมันพอดีนะคะ แล้วก็ข้าวก็นุ่มมากๆนะคะสำหรับใครที่เป็นคอพะแนงนะคะ อร่อย เป็นเมนูที่อร่อยอะ